สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้น้องมังคุดก็นอนหลับแล้วนะครับ วันนี้อากาศหนาวนะครับ น้องก็เลยนอนห่มผ้าทุกคน นอนหงายท้องนอนท่าประจำ แต่วันนี้ห่มผ้านอนนะครับ ดูครับทุกคน หลับจริงครับ
หลับจริงบ่จกตา
ตอนนั้นก็กวนนะนี่ ตอนนั้นก็นอนละเมอละ ตอนแรกว่าจะไลฟ์สด ขี้เกียจไลฟ์ อาจจะบ่แน่ สิไลฟ์สดอยู่นี่ ให้มันนอนท่านี่ กวนละ
นอนกวนมาลูก
นี่
ไอ้อีหันคือละเมอเหรอ
ละเมอพร้อม
มีคนสูง
นอนห่มผ้าพุ้นเด้อ คักหลาย รู้ไว้ก่อน บางคน อ้าปากพร้อมนะติว หลับนอนอ้าปากพร้อม กวน ก็คือคนนี่เนาะ มันก็อ้าปาก อ้าปากแบบค่อยๆ นะ มันไว้ใจเฮา มันไว้ใจเด้ มันชิน มันได้ยินเสียงเราคุยกับมันก็นอนหลับธรรมดา มื้อนี้ไม่ไว้ใจมื้อนี้ ข่อยย่างเขาย่างออกก็นอนหนุนหมอนเซ้ยมื้อนี้ นอนนิ่ง
นอนข้างกัน นอนข้างเลย
ไปอาบน้ำแล้วย่างเขาย่างออก มันก็นอนหมุนหมอนเลย หัวกาย นอนอ้าปากพร้อมพี่น้องเอ้ย ให้ดูฝั่งทางนี้ อย่างแรกก็ทิ้งไว้เลย เครื่องตัวไหนเมื่อไหร่ เราถ่ายเก็บไว้ก่อน งั้นทุกคน คลิปนี้เบียร์ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่าน สวัสดีครับ